สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้ด่วนๆกันเลยนะครับ มาคุยเรื่องราวของ 23 รายชื่อ ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ กับโปรแกรมอุ่นเครื่อง FIFA Day ในช่วงเดือนมิถุนายนล่าสุดมีการประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อย บอกเลยว่าอิชิอิเซอร์ไพรส์นะครับ โอ้โห 2 เกมหลังจากนี้สำคัญ เจออินเดียวันที่ 4 มิถุนายน อุ่นเครื่อง FIFA Day ระดับ A Match แล้วก็เอเชียนคัพรอบคัดเลือก บุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานในวันที่ 10 มิถุนายน ไปดู line up 23 ผู้เล่นต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่านักเตะตัวหลักๆ หายไปเยอะ อ่ะไปไล่เรียงกันนะครับ 23 ผู้เล่นเนี่ย ผู้รักษาประตูเนี่ยอิชิเรียกมา 3 คนก็เป็นชุดหลักอยู่แล้วนะครับกำพลจากราชบุรี ปฏิวัติคำไหมจากทรูแบงคอก สลานนท์อนุอินจาก BG ปทุม แนวรับนะครับ มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันอาชินภัทรลีออทรงวุฒิไข้ควร เอเลียสดอเลาะและอีกหนึ่งคนเป็นมาโคบาลดินีนะครับ กองหลังเจ้าของส่วนสูงที่สูงมากจาก BG ติดมาในทีมชุดนี้นะครับ ส่วนโจนาธานเข็มดี หายเจ็บไม่ทันเลยไม่มีชื่อนะครับ โอ้เซนเตอร์ฮาล์ฟชุดนี้ก็น่าจะเป็นชินภัทรแล้วก็เอเลียสดอเลาะที่จะประสานงานกันโดยมีทรงวุฒิกับบาลินี่ที่จะเป็นคนที่คอยแย่งตำแหน่ง นี่นะครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยอีชิเรียกมา 4 คนด้วยกันนะครับ ส่วนทางฝั่งแบ็กซ้ายเนี่ยมีสัสลักไหประโคนจากบุรีรัมย์แล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นอีลาฟานดอเราะจาก BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ก็ไม่มีชื่อของพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับ แบ็คขวานี่ถือว่าเซอร์ไพรส์สุพนันบุรีรัตน์จากการท่าเรือ แล้วก็สันติภาพจันง่อมจาก BG แต่ปรากฏว่าไม่มีรายชื่อของนิโคลัสมิเคลสันครับคุณผู้ชม โอ้โห ไม่มีมิเคลสันครับ ไม่รู้เจ็บหรือว่าอะไรครับอิชิอิไม่เรียกมาในครั้งนี้ครับสำหรับนิโคลัสมิเคลสันก็เห็นลงเล่นอยู่ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ได้มานะนี่ก็เป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ ส่วนแดนกลางเนี่ยมิดฟิลด์นะครับพีรดลฉ่ำรัศมี แน่นอนครับ นี่คือนักเตะที่อิชิชื่นชอบก็ติดมา แล้วก็มีพิธิวัฒน์สุกิธรรมกุลอาจากบุรีรัมย์คนนี้เล่นดีมากกับบุรีรัมย์ก็สมควรติดนะครับมิดฟิลด์ตัวกลาง แล้วก็มีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากการท่าเรือคคนะคำยกจากเมืองทอง แต่ปรากฏว่าไม่มีชื่อของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับกองกลางจากราชบุรีครับคุณผู้ชม ไม่มีชื่อของธนวัฒน์ครับโอ้อิชิไม่ใช้ธนวัฒน์ในรายการนี้นะขณะที่ตัวรุกเนี่ยมีเจริญศักดิ์วงกรเจ้าเท่จากเซเรโซโอซาก้าข่าวเจ้าเท่ออกว่าเจ็บไป 1 เดือนเนี่ยแต่คือเจ้าเท่อะตอนนี้พักรักษาการบาดเจ็บ แล้วก็ รักษาการบาดเจ็บตอนนี้มาประมาณ 2-3 อาทิตย์และใกล้หายแล้วเพราะฉะนั้นเดือนมิถุนายนเนี่ยเจริญศักดิ์พร้อมแน่นอนนะครับที่จะช่วยทีมชาติไทยในการเจออินเดียกับเติร์กเมนิสถานแล้วก็มีพี่เจชนาทิพย์สงกระสินนะครับเป็นกัปตันทีมนำทัพมาเบนจามินเดวิด แล้วก็สุประโชคสารชาติจากซัปโปโรแล้วก็เจ้าบุ๊กเอกฤทธิ์ปัญญานะครับที่ได้รับโอกาสลงเล่นกับเอฮิเมะด้วยการเป็นตัวจริง ก็กลับมามีชื่อในนามทีมชาติไทยนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยมีกรวิทย์ทัศานะครับจากเมืองทองอันนี้เจ้าซันเนี่ยฟอร์มดีกับเมืองทองในช่วงหลังนะครับปรเมศ อาจวิไลติดมาครับจากเมืองทองเหมือนกันแล้วก็มีสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนี่เป็นรายชื่อ 23 ผู้เล่นของทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่จะอุ่นเครื่องเจอกับอินเดียแล้วก็เจอกับเติร์กเมนิสถานในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือคุณผู้ชมครับ ฟีฟ่าเดย์รอบเนี้ยอิชิอิมีเวลาเตรียมทีมคือน้อยมากนะครับเดี๋ยวเขาจะเรียกมาเข้าแคมป์เก็บตัวเนี่ย ใน วันที่2มิถุนายนนะ หลังจากนั้นจะซ้อมเนี่ยก็คือ2 3แข่ง4ครับ4เจอกับอินเดียเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเวลาในการเก็บตัวฝึกซ้อมน้อยมาก และขาดนักเตะตัวหลักๆไปเพียบเลยนี่คือการบ้านใหญ่ที่อิชิ โอ้ต้องไปทำครับคุณผู้ชมมีเวลาเก็บตัว แค่ไม่กี่วันเอง นะครับแต่ยังดีจากวันที่4ไปถึงวันที่10เนี่ยมันยังมีเวลาเยอะก่อนจะเจอกับเติร์กเมนิสถานนะครับคือด้วยโปรแกรมฟุตบอลลีกบ้านเราเนี่ยบอลถ้วยรายการต่างๆมันกว่าจะจบก็ปลายเดือนพฤษภาคมไหนจะส่ง4นักเตะทีมชาติไทยเนี่ยอย่างเบนเดวิดพีระดลปฏิวัติวรชิต ไปเล่นฟุตบอลออลสตาร์อาเซียนเจอแมนยูอีกนะครับ แต่ก็มีรายงานว่าอิชิอิก็มีโปรแกรมฝึกซ้อมให้นักเตะนำไปปฏิบัติเพื่อรักษาสภาพร่างกายและความฟิตนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนี่เป็นรายชื่อที่อัปเดตล่าสุดนะครับ23ผู้เล่นทัพช้างศึกทีมชาติไทยเป็นยังไงกันบ้างเซอร์ไพรส์หรือว่าอะไรกันหรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับไม่มีสุพนัทไม่มีธนวัฒน์ไม่มีโจนาธานเข็มดีส่วนจูดเบลเอริคคาวก็ไม่มีชื่อพี่อุ้มธีรทรก็ไม่มีโอ้โหหายไปเยอะตัวหลัก แต่ คนที่มาน่าสนใจสำหรับผมเกมรุกได้แก๊งเจลีกมาครบเลยนะครับสุประโชคเอกนิษฐ์เจริญศักดิ์บวกกับพี่เจชนาทิพย์สงกสินน่าจะเกมรุกดุเดือดนะครับกองหน้ามีปรเมศมีสุประชัยใจเด็ด ส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยน่าสนใจบาลดินี่ติดมา แล้วก็มีทรงวุฒิชินภัทรแล้วก็เอเลสดอลเลาะ โอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชมอิชิอิเซอร์ไพรส์นะส่วนตัวผมว่าเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับรายชื่อทีมชาติไทยชุดนี้ที่จะไปเจอกับเติร์กแล้วก็อินเดียน่าสนใจและก็น่าติดตามนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันนะครับคุณผู้ชมรายชื่อออกแล้วเป็นไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ